วันนี้จะทำอกเป็ด มันเป็นอกเป็ดหมักย่าง แล้วก็เสิร์ฟกับแจ่วมะเขือเทศ นำอกเป็ดมา มาทำความสะอาดแล่ผังผืดออกมาให้หมด ทำสามเกลอด้วยการตำรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วเมื่อได้แล้วผสมน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาเข้าไป นั่นคือน้ำหมัก เอาอกเป็ดเนี่ยไปหมัก พักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืน ก่อนที่วันรุ่งขึ้น เอากระทะสำหรับย่างมาจีอกเป็ด ไม่ต้องให้สุกนะครับ ให้มันเหลืองและน่ากินมากๆเลย ใส่ถาดอบไว้ เตรียมไว้ เมื่อเวลาเราจะกิน สิ่งที่สำคัญก็คือ เปิดเตาอบไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาให้ร้อนแล้ว ใส่เข้าไปในเตาอบเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นอบไป สิบห้า นาที จนกระทั่งมันสุก ดึงออกมาจากเตาอบพักไว้ราวๆ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนที่จะสไลด์เสิร์ฟกับแจ่วมะเขือเทศ อันนี้อร่อยมากนะครับ